ไล่ไปไล่ไปเนี่ย ตามไม่ทันแล้วกัน
ชนเลยเปล่า
แลนขึ้นพี่บอส
ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูตาย
อะไรอ่ะทำไมคนสั่งตาย
นี่มันเมื่อคืนนี่หว่าเนี่ยคนสั่งตาย
จบเลยคนสั่งตาย
คนสั่งตายเนี่ยไปทั้งที่นี่ ทั้งตี้
ไม่หายหมดเลยนะเมื่อคืน
พี่ตั้มเข้าไปต่อยได้เลย
เออ
เฮ้ย AB ด้วยดิ AB หน่อยดิโหไม่ AB บาทเลย
แต่คนสั่งเป็นนะ
หน้าที่โอ้ จบแล้ว
เนี่ยอันนี้ใครเนี่ยเอาอย่าไปยุ่งครับ นี่เดินลงเดินลงเดี๋ยว Dark Lord มาค่อยว่ากัน
มี Dark Lord เกิดด้วยเหรอ
เฮ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยเดี๋ยวตายถอยมาหน่อย
Dark Lord มานี่ ถ้าเห็นผมหายไม่ต้องสืบเลยนะ ไอซิสตัวนี้เกะกะฆ่าได้ไหม
นี่มาช่วยปอมาช่วยปอนี่เร็วปั่นด้วย AB ปอเออ
ต้องบีพี่ถึงจะหายติด curse
เอา
อุ้ย
User joined your channel.
รู้ถึงเฮ้ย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 อันนั้น30,000เลยนะ มันเป็น skill เสริมของพีท
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
เอา
มันเอาไว้ถัก
เอา
User disconnected from your channel.
เฮ้ยใครเอา Soul Staff ใครเอา Soul Staff ไปตี
รีวิงเลยนะ
โซตามัน drop จากตัวอะไรวะ
ใครมีวิ่งหนีไม่รู้
หน้าตามีบีวิงเลยบอกให้
ก็บอกแล้วดูแลตัวเองดีๆนะ
พี่ยังอยู่
คนที่อยู่ทางนั้น มันไม่ติดไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ติดน้ำแข็งไม่ใช่พี่
เด็กจะตาย
โถแล้วพี่บอกว่าพี่เป็นอมตะโอ้พี่บอกจบแล้ว
User joined your channel.
บาทหน่อย
ไหน
User was moved to your channel.
ไอ้เฮียมีตี้บาทก็โดนทิ้งดิ
อยู่กับมูก
ฮัลโหลครับ
ดีครับพี่ตั้ม
พอดีมีเพื่อนใหม่มาครับเขาชื่อไผ่แต่ว่าตัวละครเขายังไม่ได้พร้อมวอก็คือให้เขามาอยู่ในเพจด้วยกันไปก่อนรอเขาพร้อมวอแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเข้าลงวอ
มาขยับตามมาเดินเร็วดิเดินเร็วดิโอ้โห
ชนโซนอยู่พี่ตั้ม
โดนสโล
ไผ่ยังไงมีอะไรก็คุยกับเพื่อนได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจคุยได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะไผ่
เอ้ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ผมสะท้อน
เอาเหรอพี่ผมนึกว่าฝ่ายผมสะท้อน
คนช่วยแก้เงียบสงัดเลยนะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
เอิ่ม
เล่นเองตบเองด้วย
โอ้ยพี่บอย
คือผมจะไม่เล่นนะ
ตอนนี้ไผ่อยู่ที่ไหนมาด้วยกันไหมคะ
อยู่ระยองครับ
อุ้ย
จบจบโคตรจบ
จบแล้ว
เข้ามาใช่ไหม
เดี๋ยวเขา
มา
เดี๋ยวเขาออกตี
เดินไวเดินไวเดินไวดิเดินไวดิเดินมา
ผมสอบถามนิดนึงครับ
ไหน
เดินไม่ถูกเลยอ่ะ
อยู่ระยองเดินทางมาดันกิฟด้วยไหมครับ
จาก guild ทำไงครับ
อะไรนะครับ
ปีศาจมันมี guild อยู่อ่ะจะออกจาก guild ทำไงครับ
กด Ultimate G ครับ
Ultimate FC ครับ Ultimate FC
G พี่ฮัลโหล
ถามไผ่ว่าอยู่ระยองเดินทางมาดันกิฟด้วยไหม
เฮ้ยพีทดูกูหน่อยพีท
แม่
เดินไม่ถูกเลยอ่ะ
เดินยังไงล่ะครับ ดันกิฟอ่ะ
ผมนี่
ตามมาตามมาตามมาเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นพี่บอสแป๊บ
ชนโซนพี่ชนโซน
เอาก็ตามดิอย่าเดินช้าดิโอ้โห
บอสซี่เดินเหมือนวิ99อ่ะ
นี่มันอยู่ที่สเต็ปล็อกโลไอสัตว์โอ้โห
นี่ไงสเต็ป
สั่งด้วยสั่งด้วย
ฮิวเลยโอ้โห
โอ้เยอะโคตร
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะ
กัดไปเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยมันชอบกองอย่างนี้แหละ
ช็อต ช็อตนี้นะคือถ้าพูดมานะ
เวลกันอยู่
ลงเป็นน้ำอ๋ออยู่ดันบ้านครับ
มาไหมคะ
ไปไม่ถูกเหรอครับ
ระยองมาได้ไหม
ไปเป็นกลุ่มสนุกดีครับ
อ๋อตี้เต็มตี้พอดี
ล้นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัวไปเวลแมวน้ำก่อนครับ
ครับ
อาชีพอะไรอะครับ
ศาสตร์ครับ
ฮะวิสาดแมวน้ำ
วิชาเป็นแมวน้
โอ้ยยังโหด
ไปได้ไปได้
ไปวอล